ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBN Thailand
Netanyahu met with
นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูได้พบกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพอิสราเอลอียาลซามีร์และรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลแคสโดยเขากล่าวว่าเรากำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจวันนี้ผมเดินทางมายังกองบัญชาการกาซาเพื่ออนุมัติแผนการที่กองทัพอิสราเอลเสนอแก่ผมและรัฐมนตรีกลาโหมเกี่ยวกับการเข้ายึดครองฉนวนกาซาและเอาชนะฮามาสไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันผมได้สั่งให้เริ่มการเจรจาโดยทันทีเพื่อปล่อยตัวประกันทั้งหมดและยุติสงครามนี้ด้วยเงื่อนไขที่อิสราเอลยอมรับได้ทั้งการเอาชนะฮามาสและการปล่อยตัวประกันต้องดำเนินไปพร้อมกัน ท่ามกลางเสียงวิจารณ์เรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อชาวกาซาอิสราเอลยืนยันว่าพวกเขามีความพยายามที่จะปกป้องพลเรือนในระหว่างการทำสงครามกับฮามาส ก่อนปฏิบัติการทางทหารกองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่คลิปเสียงนายทหารที่ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ในฉนวนกาซาเพื่อจัดเตรียมเส้นทางอพยพผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บไปยังตอนใต้ของกาซาโดยมีใจความว่า เราต้องการให้คุณเตรียมแผนในการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์การแพทย์จากเหนือสู่ใต้เพื่อที่คุณจะสามารถรักษาผู้ป่วยในตอนใต้ทั้งหมดได้และเตรียมโรงพยาบาลเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ย้ายมาจากทางเหนือ
Coming from the north. Meanwhile,
ขณะเดียวกันเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำอิสราเอลไมค์ฮัคคาบีได้โพสต์ในแพลตฟอร์ม X ตอบโต้รายงานใหม่ที่กล่าวอ้างถึงภาวะวิกฤตในฉนวนกาซาโดยระบุว่าคุณรู้ไหมว่าใครที่กำลังอดอยากก็คือตัวประกันที่ถูกลักพาตัวและทรมานโดยฮามาสผู้ไร้อารยธรรมอาจถึงเวลาที่ผู้ก่อการร้ายเหล่านี้ซึ่งมีอาหารล้นโกดังจากการปล้นสะดมจะต้องแบ่งให้กับคนที่หิวโหยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าตัวประกัน
Providing
ด้านมูลนิธิกาซา Humanitarian Foundation หรือ จี เอช เอฟ เปิดเผยกับ CBN News ถึงความพยายามในการกระจายอาหารให้กับชาวกาซาโดยตรงพวกเขาสามารถแจกจ่ายอาหารไปแล้วราว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านมื้อภายในเวลาเพียง สาม เดือนภายใต้สภาพการที่ท้าทาย
We'll hit probably a hundred thirty-one, a hundred thirty-two today.
โฆษกของ จี เอช เอฟ กล่าวกับเราว่าจนถึงตอนนี้มีการแจกจ่ายอาหารไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านมื้อจุดแจกอาหารมีความปลอดภัยและมูลนิธิกำลังวางแผนขยายการดำเนินงานให้เลี้ยงดูผู้คนได้มากขึ้นพร้อมย้ำว่าการทำงานของพวกเขาคือทางเลือกที่แตกต่างจากระบบแจกจ่ายความช่วยเหลือที่มักถูกฮามาสปล้นไปโดยเชื่อว่าฮามาสกอบโกยรายได้กว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงสงครามนี้และนั่นคือเหตุผลที่ จี เอช เอฟ เข้ามาพวกเขาต้องการให้อาหารถึงมือประชาชนอย่างแท้จริง
Feeding people in a way that Hamas or anyone else cannot steal it.
This woman
หญิงชาวกาซารายหนึ่งบอกกับเราว่าความช่วยเหลือนี้มีความหมายต่อเธออย่างยิ่งโดยกล่าวว่าฉันปลอดภัยฉันสบายดีฉันสามารถกินได้ในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ทำงานในโครงการนี้ขอบคุณพวกเขาทุกคน
G H F.
จี เอช เอฟ ปฏิเสธรายงานที่ว่ามีประชาชนหลายร้อยคนเสียชีวิตในพื้นที่แจกจ่ายของพวกเขาโดยยืนยันว่าการแจกจ่ายครั้งนี้ประสบความสำเร็จปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมทั้งตั้งเป้าที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทุกวันเพื่อให้อาหารถึงมือผู้คนได้มากยิ่งขึ้น
Uh, and we plan to get better and better every day and feed more and more people every day.
Chris
CBN News รายงานจากศูนย์แจกอาหารในฉนวนกาซา
Gaza Humanitarian Foundation.